สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมาอ่านแฟลชการ์ดยี่สิบแผ่นกันนะครับ
โอเค อ่ะ มาเวลเริ่มคำแรกอะไร มาเวลหยิบมาให้แม่เลย มาเวลอ่านออกยังว่ามันอ่านว่าอะไร อ่านไม่ออกใช่ไหม
ใช่
อ่านออกเปล่า
ไม่รู้
อ่านไม่ออก
คามปีน
คำปีน
โทโยน
ไหน
ไม่หยิบให้หน่อยมันหยิบไม่ได้โอเค
อ่ะ
อะไร
throw โยน
น้องเคาะ
knock เคาะ
แคลรี่แบก
carry แบก
บัตรแปลง
brush แปรง
ไดขับ
drive ขับ
พอที
pour เท
อันนี้คือคนฝรั่งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ อ่ะ อะไรต่อ
เล็กกี่คำขอนับได้ไหม
ไม่ต้องนับ หยิบมาเลย
ซักดูด
suck ดูด
ขอดูหน่อยนะ ทำอาหาร
cook ทำอาหาร
อันนี้คืออะไรจำไม่ได้
ถ้าจำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องหยิบ หยิบอันอื่น
นี่ขุดจำกระโดด
Dig ขุด
จำกระโดด
jump กระโดด
สวิมว่ายน้ำ
Swim ว่ายน้ำ
ลันวิ่ง
Run วิ่ง ไหนเดี๋ยวก่อน
สเมลสเมลดม
Run วิ่ง Smell ดม
อีกินบายซื้อ
Eat กิน Buy ซื้อ
เทเล่น
Play เล่น
ไฟบิน
Fly บิน
สลีปนอน
Sleep นอน
อันนี้อะไรต่อจะไม่ได้
จำได้ปะ ไหนแม่ดูหน่อย
ตกบันได
Fall
ฟอตก
ตก ใช่ เก่งมาก